อย่าเพิ่งไปประมูลรถที่ลานประมูลเด็ดขาด ถ้าคุณยังไม่ทราบ 5 เหตุผลนี้มีอะไรบ้างวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับผมกันเรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของลานประมูลนะครับวันนี้จะพามาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่เพื่อนๆสมาชิกควรจะทราบก่อนนะครับที่จะไปลานประมูลนะฮะลานประมูลเนี่ยเป็นแหล่งซื้อรถที่ราคาถูกแบบถูกมากๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่ทราบนะครับ5เหตุผลนี้นะเพื่อนๆสมาชิกอาจจะไปซื้อแล้วขาดทุนอย่างแน่นอนนะครับมีเหตุผลอะไรบ้างจะค่อยไล่เรียงแต่ละประเด็นนะครับประเด็นแรกนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของลานประมูลก็คือลานประมูลไม่ได้ขายรถเกรด A อย่างเดียวนะครับลานประมูลขายรถทุกประเภทนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับคือรถสวยก็มีนะฮะสวยเป็นนางฟ้าเลยก็มีแต่ว่ารถที่ชนิดว่ารถพังรถซ่อมรถชนรถจมน้ำรถอะไรมีหมดทุกอย่างนะครับแต่ลานประมูลเขาจะแบ่งเกรดเอาไว้ให้เบื้องต้นนะฮะก็คือมีการประเมินเอาไว้ว่าเกรด B เกรด C เกรด D อะไรพวกนี้ไว้ให้เราเท่านั้นนะครับแต่เวลาเราเข้าประมูลเนี่ยเราจำเป็นจะต้องดูเองเบื้องต้นนะครับเพราะว่าขายเนี่ยลานประมูลเขาจะขายเป็นรถที่ตามสภาพนะครับนั่นหมายความว่ารถเป็นยังไงนะฮะเพื่อนๆสมาชิกที่เป็นคนซื้อเนี่ยก็ควรจะต้องตรวจสอบเองนะครับว่ารถเนี่ยเอาไปซ่อมไหมมีรอยชนไหมมีอะไรมาไหมนะครับอันนี้คือจุดสำคัญมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเราดูสภาพรถไม่เป็นนะครับก็เลยแนะนำว่าควรจะนะฮะหาคนที่เป็นช่างหรือคนที่พอจะประมูลรถหรือดูสภาพรถเป็นบ้างนะครับไปช่วยเราดูคือถ้าเราดูรถผิดพลาดนะครับผิดพลาดตัดรถตัดเกรดมาไม่ถูกต้องแล้วเรายกเกินนะครับหมายความว่ายกราคาเนี่ยแทนที่เราจะได้ลดราคาถูกกลายว่าได้ลดราคาแพงแล้วต้องเอามาซ่อมด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อกังวลข้อแรกนะครับนี้มาดูจุดที่2นะครับข้อที่2ที่เราควรรู้ก็คือลานประมูลจำเป็นต้องสู้ราคากันนะครับแล้วส่วนราคาเปิดเนี่ยราคาเปิดหมายความว่าราคาที่เริ่มต้นจากการสู้ราคาไม่ใช่ราคาขายจริงนะฮะผมยกตัวอย่างนะครับลานประมูลเนี่ยอาจจะตั้งราคาไว้ไม่แพงนะครับพอเราไปเห็นในรายการประมูลแล้วเนี่ยเราคิดว่าเอ๊ะคันนี้ถูกนะครับที่ไหนได้พอเข้าไปซื้อกันจริงๆเนี่ยจำเป็นจะต้องยกราคาแข่งกันนะครับแล้วคนที่ให้ราคาสูงสุดคนนั้นจะเป็นเจ้าของรถนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเมื่อเร็วๆนี้นะฮะสยามอินเตอร์การประมูลเนี่ยก็ได้มีโปรโมชั่นนะฮะเกี่ยวกับรถที่เปิด0 บาทนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับไม่เก็บตังค์สักบาทเลยนะฮะเริ่มต้นที่0 บาทกันเลยนะครับ รถที่เปิดราคา0 บาทนะครับไม่ได้หมายความว่ารถที่เขาแจกให้เพื่อนสมาชิกฟรีนะฮะอาจจะไม่ใช่นะครับแต่ก็มีเหมือนกันนะครับคันที่สยามอินเตอร์การประมูลแจกฟรีก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเปิดราคา0 บาทหมายความว่าเพื่อนสมาชิกจำเป็นจะต้องยกสู้ราคากันไปตั้งแต่0 บาทขึ้นไปนะครับยกตัวอย่างนะฮะอย่างเช่น Toyota Hilux Vigo เปิดราคา0 บาทนะครับพอเข้าลานประมูลขึ้นลานได้แล้วนะฮะเพื่อนสมาชิกก็ต้องยกแข่งกันนะครับกับเต็นท์รถนะครับเต็นท์รถก็จะมาจากทั่วประเทศนะฮะกดจากออนไลน์ก็ได้กดจากที่ไหนก็ได้นะครับคนที่ให้ราคาสูงที่สุดคนนั้นจะเป็นผู้ชนะประมูลนะฮะและก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของรถคันนั้นนะครับก็หมายความว่าเพื่อนๆสมาชิกอย่าดูเฉพาะราคาเปิดนะครับเพราะลานประมูลหมายความว่าต้องสู้กันนั่นเองทีนี้มาดูจุดที่3นะครับจุดที่3ที่เราควรทราบนะฮะในลานประมูลราคาจบลานประมูลแล้วนะครับยังจะต้องมีค่าใช้จ่ายอีกนะครับไม่ได้หมายความว่าเพื่อนสมาชิกยกเท่านี้นะฮะจะจบเลยไม่ใช่นะครับลานประมูลส่วนใหญ่นะครับในหลายที่หลายแหล่งนะครับพอหลังจากที่เราได้ราคาสูงสุดแล้วนะฮะเราจะได้สิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของรถคันนี้นะครับแต่พอเราไปจ่ายตังค์นะครับมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอีกนะครับยกตัวอย่างค่าดำเนินการนะครับบางที่ก็อาจจะแล้วแต่กี่บาทกันแล้วแต่แต่ส่วนใหญ่ก็ตีซะว่าคันละหมื่นนะครับแล้วก็มีค่าอื่นๆอีกนะครับค่าอื่นหมายความว่าค่าดำเนินการอื่นๆนะครับอาจจะมีค่าโยกย้ายนะฮะค่าขนมาค่าขนไปค่าน้ำหมอกน้ำมันค่าแบตเตอรี่อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเขาจะระบุไว้ให้ดูตอนที่เราประมูลแล้วนะครับสำหรับค่าดำเนินการต่างๆนะครับและสุดท้ายก็อาจจะมีค่า VAT เข้ามานะครับค่า VAT หมายความว่านะครับก็เป็นภาษี 7% ที่เราต้องจ่ายเพราะว่าเรามีการซื้อขายกัน VAT ภาษีมูลค่าเพิ่มยังไงก็ต้องได้จ่ายนะครับนั่นหมายความว่าอย่างน้อยๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกจะต้องมีเงินเพิ่มเติมนะสมมุติเราประมูลรถคันละแสนนะครับเราจำเป็นจะต้องเตรียมเงินเพิ่มไปอีกประมาณสัก 17,000 ถึง 18,000 หรือตีซะว่า 20,000 เลยก็ได้นะครับนั่นหมายความว่านะฮะไม่ใช่ว่าเรายกประมูลสูงสุดแล้วนะฮะเราจะได้รถคันนั้นไปเลยไม่ใช่นะครับจำเป็นจะต้องมีค่าดำเนินการค่าใช้จ่ายหลังจากนั้นด้วยอันนี้เพื่อนๆสมาชิกสามารถจะศึกษาเพิ่มเติมก่อนนะครับหรือถ้าให้ชัวร์นะอาจจะต้องได้ดูทางด้านของไลฟ์สดการลานประมูลก่อนนะครับว่าเขาประมูลกันยังไงราคาสู้กันยังไงนะครับทำไมราคาดูถูกจังเลยนะครับแต่พอมาถึงเต็นท์รถทำไมแพงจังมันมีค่าดำเนินการระหว่างทางด้วยนะครับทีนี้มาดูจุดที่4นะฮะจุดที่4ที่เราควรทราบนะครับก็คือเรื่องของเอกสาร เรื่องของเอกสารนะครับอยู่ที่ลานประมูลเนี่ยก็จะมีเอกสารอยู่คร่าวๆนะฮะอยู่ประมาณ2แบบนะครับแบบแรกนะครับก็คือรถประมูลที่ไม่มีแวตนะครับเป็นรถประมูลบุคคลนะครับอันนี้ก็ง่ายเลยนะครับมาถึงก็มีแต่เล่มบุคคลมานะครับแล้วก็มีทางด้านของเล่มทะเบียนมาเท่านั้นก็จบเลยนะครับแต่ลานประมูลก็จะออกใบซื้อขายใบอะไรให้กันแล้วแต่แต่ว่าพอไปโอนเนี่ยแบบนี้จะง่ายนะครับแต่ก็มีแบบที่2นะฮะที่ลานประมูลส่วนใหญ่รถที่เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถสถาบันการเงินมาอันนี้เอกสารมาเป็นปึกเลยนะฮะเพื่อนๆสมาชิกครับมาเป็นปึกจริงๆนะฮะกว่าจะเซ็นโอ้โหบางคนไม่รู้เซ็นตรงไหนนะครับจริงๆก็ต้องไปดูกันดีๆเลยนะครับเซ็นผิดมาก็ต้องออกใหม่ชุดหนึ่งนะครับว่าอย่างนั้นนะครับ ลานประมูลนะฮะก็จะมีเอกสารอีกแบบหนึ่งที่เป็นเอกสารของสถาบันการเงินนะครับก็จะมีใบวงใบแบตใบอะไรมาเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนสมาชิกเอาไปแล้ว ถ้าใครที่โอนไม่เป็นนะครับก็สามารถจะสอบถามที่ทางด้านของขนส่งได้เลยนะครับขนส่งก็น่าจะแนะนำให้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าของเอกสารเรื่องเอกสารผมย้ำตรงนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับของทางลานประมูลนะไม่ว่าจะเป็นลานไหนก็แล้วแต่นะครับเอกสารจะมีแบบได้เร็วนะครับแล้วก็แบบที่ได้ช้ามีเหมือนกันนะครับบางที่นะฮะไม่ได้หมายความว่าเราประมูลวันนี้นะครับได้เล่มวันนี้ไม่ใช่นะครับเพื่อนสมาชิกอาจจะต้องได้รอสัก2อาทิตย์3อาทิตย์หรือเดือนหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่อยากจะค้าจะขายรถมือ2นะฮะอันนี้ต้องเตรียมใจไว้ล่วงหน้านะบางทีเราไปซื้อรถมือ2นะครับเราไปประมูลรถมือ2มาปกติแล้วเราออกจากลานประมูลเราคิดว่าเราอยากจะขายเลยนะครับบางทียังไม่ได้นะครับต้องรอเล่มอีกเกือบเดือนนะครับอันนี้อาจจะต้องเตรียมใจนะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสักทีเดียวนะครับที่ประมูลวันนี้ได้เล่มวันนี้เลยก็มีเหมือนกันนะครับอาจจะต้องได้ดูเป็นทางด้านของปฏิทินนะครับจะต้องได้สอบถามทางด้านหน้าลานประมูลก่อนนะครับว่าวันนี้ได้เล่มเร็วไหมอะไรประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูประเด็นที่5นะฮะประเด็นที่ 5 ก็เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับส่วนข้อมูลต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสมาชิกสามารถจะดูด้านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับเพราะว่าทางด้านของลานประมูลนะฮะมีเพื่อนๆสมาชิกหลายท่านโทรเข้ามาสอบถามกันเลยซิ่งนะว่าประมูลแบบโอ้โหที่ไหนบ้างนะครับประมูลรถกี่คันบ้าง มีข้อมูลเยอะแยะมากมายที่เพื่อนสมาชิกอยากทราบนะครับแต่ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันนะฮะว่าทางด้านของลานประมูลเขามีเว็บไซต์และการอธิบายไว้ให้เพื่อนๆสมาชิกได้อัปเดตข้อมูลตรงนั้นเลยนะครับเขาทำเป็นปฏิทินไว้ให้เลยว่าวันนี้นะครับมีประมูลวันที่เท่าไหร่นะครับและไอ้วันที่ประมูลวันนี้นะครับมีรถกี่คันและรถแต่ละคันนะครับประมูลมีรุ่นอะไรบ้างสภาพเป็นไงสามารถดูได้หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสมาชิกเข้าเว็บไซต์ไม่เป็นนะครับอาจจะต้องไปสอบถามลูกๆหลานๆนะครับให้น้องๆหนูๆช่วยบอกแล้วกันนะครับว่าเข้ายังไงแต่กันซิ่งแนะนำแบบนี้นะฮะเข้าไปดูเว็บไซต์จะชัวร์ที่สุดนะครับคือถ้าเกิดสอบถามผู้คนบุคคลเนี่ยอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะหรือแม้แต่ถามกันเลซิ่งนี่แหละกันเลซิ่งก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องได้ไม่ชัดเจนแน่นอนเพื่อนๆสมาชิกดูหน้าเว็บไซต์ดูเองศึกษาเองนิดง่ายที่สุดดีที่สุดนะครับแล้วก็อัปเดตได้ดีที่สุดด้วยนะครับสำหรับนี้ก็เป็น 5 เหตุผลนะครับที่กันเลซิ่งแนะนำนะว่าเพื่อนๆสมาชิกควรจะต้องศึกษาเพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็เตรียมใจไปรับสำหรับ 5 เรื่องนี้นะครับก่อนที่เข้าลานประมูลนะครับถ้าเพื่อนสมาชิกไม่ทราบเรื่องพวกนี้เลยนะเวลาเข้าลานประมูลนะครับแล้วก็เข้าไปแบบที่ไม่ทราบข้อมูลอะไรเลยบางทีเราไปยกเกินราคานะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าขาดทุนยับแน่นอนนะครับหรือแม้แต่ไม่ทราบสภาพรถดูรถไม่เป็นบ้างอันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหอาจจะได้รถไม่ดีมาแทนที่ได้ขับรถดีๆนะครับก็จะได้ขับรถซ่อมไปนะฮะก็จะยิ่งเสียเงินไปเยอะกว่าเดิมอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ